ครับวันนี้ ผมจะมาแสดงละครเรื่องช้างน้อย รักษาสิ่งแวดล้อมครับ
นานมาแล้ว มีเจ้าช้างน้อยสองตัว กระต่ายน้อยสองตัว และลิงสองตัวเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งเจ้าช้างน้อยไปชวนเจ้ากระต่ายน้อย
เราไปเที่ยวกันไหมเราไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวที่ไหนกันไปเที่ยวที่ไหนกันไปเที่ยว ชายป่าใกล้ลำธารไปสิไปสิ เรา ลิงน้อย เราไปช่วยลิงน้อยไปด้วยดีกว่า ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะ ไป เที่ยวชายป่าใกล้ลำธารไปที่ กระเป๋าอย่าลืมเอาอาหารไปด้วยนะ
ได้
เรามานั่งพักตรงนี้กัน เรามานั่งพักตรงนี้ ทิ้งขวดกล้วยลงพื้นไม่ได้นะ เธอทิ้งขวดกล้วยลงพื้นไม่ได้นะ
ทำไมฉันถึงทิ้งไม่ได้ล่ะ
ทำไมเธอถึงทิ้งไม่ได้ล่ะก็มันทำให้พื้นสกปรกนะสิ
ฉันขอโทษฉันเสียใจ
ไปสิไปสิ
โอ้ดอกไม้สวยจังเลยขอเด็ดหน่อยนะ
โอ้ย เจ็บเลย เธอเด็ดดอกไม้จากต้นไม่ได้นะ
ทำไมฉันจะเด็ดไม่ได้ล่ะ
เพราะมันทำให้ดอกไม้เหี่ยวไม่สวยงาม
ฉันขอโทษฉันขอโทษต่อไปฉันจะไม่ทำอีก ดอกไม้
เรากลับบ้านกันทีเธอเย็นมากแล้ว